ขับมามั่วๆนะคะ มาเจอสัญลักษณ์นี้ เห็นไหมคะ นี่ พระองค์ใหญ่ คนเยอะมากเลยค่ะ คนเยอะจะไม่ค่อยอยากจะลงไปเลย ฝั่งนี้สวยมาก แต่คนเยอะมากเลยอะ มานั่งตรงนี้นะคะ ว่าจะไลฟ์ ลองหันหน้ามาอีกทีนะคะ ตรงภูเขา เป็นพระพุทธรูป องค์ที่เราถ่ายเมื่อกี้ค่ะนะคะ สรุปนะคะ คือมาถึงที่แล้วขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วแบบดำมาก คือดำมากเลยค่ะ หน้าดำอะไรดำหมดเลยตอนเนี้ย คือมันร้อนมาก แต่ว่า คือคนเยอะมากนะคะตอนนี้คนเยอะมาก ต่างชาติเยอะมาก ก็ไม่รู้ว่าจะไปนั่งทำคอนเทนต์ที่ตรงไหนนะคะ <laughs> คือแบบเยอะมาก ทั้งแถบเลย ลงข้างล่างก็คือเยอะมาก และแบบที่นั่งก็ไม่มีเลย ก็กำลังคิดอยู่ว่า จะยืนพูดแถวๆนี้ตรงไหนสักที่หนึ่ง ค่ะ <sighs> วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องศีลเรื่อง ข้อกฎบังคับของศีลวันนี้จะมาพูดเรื่องศีลข้อ4ค่ะศีลข้อ4เนี่ยก็คือถ้าศีลข้อ4ในหลักของศาสนาพุทธใช่ไหมคะก็คือการดื่มสุรา การดื่มของมึนเมาการใช้สารเสพติดสารทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆแล้วอ่ะสารประเภทพวกนี้ไม่ได้อยู่แค่ในหลักสารเสพติดของมึนเมาอะไรอย่างนี้อย่างเดียวนะคะตามจริงในอาหารก็มีลมอากาศก็มีเพียงแต่ว่า ถ้าเกิดว่าบอกว่ามีในอาหารด้วยเนี่ยมันก็จะเป็น กฎที่ไม่สามารถที่จะมาบอกในความเป็นมนุษย์ได้ใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ย ไอ้ศีลข้อ4เนี่ยคืออะไรทำไมถึงห้ามทำไมถึงเป็นความบาป ถ้าเกิดในความเป็นมนุษย์เนี่ย อันนี้คือบอกก่อนว่าศีลน่ะมีเอาไว้ศีลศาสนาเนี่ยมีเอาไว้กักขัง ผู้ที่ยังบาปอยู่ซึ่งในตามความเชื่อแล้วเขาบอกว่าผู้ที่ยังเกิดเป็นว่ายตายเกิดเนี่ยก็คือเป็นผู้ที่ เคยสร้างบาปมาก่อน ตั้งกฎมาแบบนี้ตั้งค่ามาแบบนี้เลยว่ามนุษย์เนี่ยเกิดมาเพื่อชดใช้เวรกรรมคือตั้งค่าอย่างนี้เลยนะตั้งค่าความเชื่อเลยเพราะว่า ความเชื่อนี่มีเอาไว้ทำไมรู้ไหมเอาไว้ขังเอาไว้ควบคุม เอาไว้ควบคุมเพราะว่า มัน ในเมื่อในความเป็นมนุษย์มันก็จะมีกฎ ในความเป็นมนุษย์ใช่ไหมคะ กฎหมายว่าอะไรอย่างนี้ส่วนทางความเชื่อก็จะเป็นเนี่ยค่ะศาสนา ทางจิตวิญญาณกับทางมนุษย์ถูกไหมคะ แล้วทีเนี้ย ไอ้ศีลข้อ4เนี่ยเรื่องสุราเนี่ย ในความเป็นมนุษย์ถ้าเกิดว่าเมาหรือว่าเคลิบเคลิ้มเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนคนขาดสติ พูดอะไรเพ้อบางครั้ง ก็อาจจะเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น และเขาตั้งค่าเอามาแล้วว่าเนี่ยคือความเมาไม่น่าเชื่อถือ ไม่ให้ใครเชื่อ ถูกไหมคะนี่คือในกฎนี้แล้วก็อีกอย่างก็จะกลายเป็นความบาป เพราะว่า บาปยังไง ที่ตั้งค่าไว้ว่าบาปเนี่ยก็เพราะว่า จริงๆแล้วของมึนเมาพวกนี้มันสามารถเปิดจักระในร่างกายเราได้มนุษย์อะค่ะ จักระในร่างกายเนี่ยก็คือ สัมผัส เรียกง่ายๆว่าเป็นสัมผัสสามารถเห็นในมิติที่มนุษย์ไม่ได้เห็น ไม่ว่าจะเป็นมิติชั้นไหนก็ตามสัมผัสชั้นไหนก็ตาม นั่นแหละค่ะมันจะสามารถทำให้มองเห็นแล้วก็เรียนรู้ เห็นในความเป็นจริงที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริง และเขาต้องเอามากั้นเอาไว้ว่าเป็นความบาปเพราะว่า ผู้ที่ยังอยู่ในการกักขังเนี่ยก็คือยังบาปอยู่ ไหมคะเป็นผู้ที่เฟกตัวเองเข้ามาในความบาป แล้วพอยังบาปอยู่เนี่ย คือผู้ที่ยังไม่บริสุทธิ์พอไม่บริสุทธิ์แล้วไปรู้ในสิ่งที่ ความจริง ความจริงพวกนี้สามารถเปลี่ยนโลกได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าวิชาพวกนี้ไปอยู่คนที่คิดไม่ดี ถูกไหมคะ ก็สามารถเปลี่ยนอะไรได้เลย เขาก็เลยไม่ให้ ของมึนเมาเนี่ยเป็นของที่ถูกกฎหมายแล้วก็จะเป็นบาปในทางศาสนา ส่วนเราจะวัดดูยังไงว่าใครที่ยังอยู่ในความบาปอยู่ ผู้ที่เชื่อในศาสนาผู้ที่เชื่อในเวรกรรม ผู้ที่เชื่อในบุญบาปผู้ที่ยังเชื่อในเรื่องแบบนี้ทุกคน ยังมีบาปหมดเลยค่ะ นี่กัน แล้วก็ เมื่อบาปเนี่ย ก็เลย เหมือนกับ ยังไม่โดนอนุมัติให้รู้เรื่องแบบนี้สมมติว่ามาฟังจากเราใช่ไหมคะคนที่ฟังจากเราเนี่ย เขาก็จะรู้สึกเฮ้ย ว่าเราเนี่ย เป็นผู้ที่มาพูดให้ศาสนาเสื่อมเสียหนึ่งเลยเขาจะคิดอย่างนี้นี่แหละค่ะคือผู้ที่ยังอยู่ในมิติการกักขังก็คือผู้ที่ยังอยู่ในศาสนา ซึ่งก็เหมาะสมแล้วค่ะที่เขายังอยู่ในการกักขังอยู่เพราะเขายังมีความบาปอยู่มากยังไม่ละเอียดยังไม่รู้จัก ความเป็นจริงยังไม่เข้าใจที่จะแก้ไขตัวเองแล้วก็ แบบนี้ก็เลยที่จะต้องอยู่ในการกักขังเอาไว้เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองอยู่ในการเปิดจักระ ข้อหนึ่งเลยเป็นอย่างนี้และรู้ไหมว่าวิธีเนี้ยเวลาที่เราไปพูดอธิบาย ให้กับชุมชนหรือให้ กับเด็กที่เสพยาเสพติดหรือว่าให้กับคนที่ติดยาเสพติดที่เขาต้องการที่จะเลิกยาเนี่ยนะคะ พอพูดเรื่องนี้เขาเลิกได้ทันทีนะคะ เราไม่ต้องไปนั่งบอกอะไรมากเราบอกถึงผลที่มันมีผลกระทบ ต่อ จักรวาล ต่อสังคมจริงๆว่ามันคืออะไร และพอเขาเลิกได้เขาจะรู้สึกว่าเขามีประโยชน์กับสังคมมากๆว่าสิ่งที่เขาทำ เขาดื่ม เขากินเขาเสพ เขาผิดศีล มันไม่ใช่แค่ว่า ไม่ใช่แค่ตัวเขาแค่คนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ คือ เขาสามารถพิจารณาตัวเองได้ว่าถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ย แล้วเขาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เป็นแบบนี้ เพราะว่าหลายๆคนน่ะมักจะคิดว่ากูกินก็ตัวกูไงก็กินตัวกูกูเมากูก็ขับรถกลับบ้านไปนอนกูไม่ได้ไปทำอะไรใครกูไม่ได้ไปทำร้ายใครแต่จริงๆของอย่างเงี้ยมันสามารถเปิดจักระและมันสามารถดูดพลังงานของคุณไปใช้งานได้สำหรับผู้ที่เขาต้องการที่จะใช้ผลประโยชน์ในทางด้านลบ นี่แหละค่ะคือ ความบาป ของ มิติชั้นต่ำส่วนในเชิงลึกถ้าเกิดว่า รู้เรื่องการจักระเข้าใจได้จริงๆก็จะ สามารถนำมาใช้งานในทางที่ถูกต้องได้ค่ะแต่ว่า จะต้องมีวิธีในการใช้อีกทีหนึ่ง นั่นเอง เนี่ยค่ะคือกฎของศีลข้อ4สุราว่าทำไม คือการบาปบาปยังไง มันจะมีดีเทลข้างในนี้อีกค่ะแต่ว่าเราก็ จะต้องมานั่งอธิบายแต่ว่านี่คือหลักๆคืออย่างนี้เลยศีลข้อ4เนี่ยก็คือ ถ้าดื่มกินเข้าไปแล้วว่าของมึนเมามันจะทำให้เปิดจักระทำให้ ก็พูดง่ายๆว่าคนก็จะบอกว่าหลอนเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆมันเป็นเรื่องราวที่จริงนะคะ แต่เพียงแต่ว่าท่านจะโดนอนุมัติหรือไม่โดนอนุมัติอีกทีหนึ่งก็จะต้องสืบเรื่องไปอีกทีหนึ่งค่ะว่า รู้จริงหรือเปล่าแต่ถ้ารู้ไม่จริงคือหมายถึงว่าถ้าเกิดรู้แล้วไม่สามารถที่จะทำได้จะกลายเป็นบาปนะคะ มันก็จะกลายเป็นบาปคุณก็จะตกลงไปในมิติชั้นต่ำแล้วก็คุณก็ต้องพยายามตะเกียกตะกาย คือ การที่คุณจะต้องไปนั่งสวดมนต์ภาวนา ไปบำเพ็ญไปสร้างความดีนี่แหละค่ะคือจริงๆแล้วว่าคนที่ยังทำแบบนี้อยู่ คือยังเป็นคนที่ถูกกักขังอยู่นะคะคือยังไม่โดนอนุมัติว่า คุณอิสระแล้วหรือว่าคุณไม่บาปแล้วนะคุณเข้าใจทุกอย่างแล้วนะคุณไม่มีความบาปแล้วนะอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะศาสนาใดก็เหมือนกันต่อให้จะบอกว่า ความเชื่อของแต่ละศาสนาคืออะไรแต่จริงสุดท้ายถ้าเกิดว่า ตกเข้าไปเนี่ยคุณก็ยังอยู่ในการกักขัง เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าศาสดาจริงๆอะ เขาหลุดพ้นแล้ว ผู้ที่ควบคุมคุณเขาตั้งกฎออกมาให้พวกคุณ ควบคุมกันเอาเองและก็ผู้ที่ควบคุมคุณอีกทีก็จะเป็นวิญญาณที่เป็นมนุษย์ที่เคยเสียชีวิตนี่แหละค่ะมาควบคุมคุณอีกทีหนึ่ง ควบคุมกันเองอะค่ะแต่ส่วนศาสดาเนี่ย ท่านหลุดพ้นไปแล้ว เข้าใจไหมคะถ้าเกิดว่าเราเข้าใจในหลักของ เข้าใจโลกเข้าใจวิธีการจริงๆท่านก็จะทราบว่ามันคืออะไร เราอะใช้เรื่องนี้ไปพูด กับเยาวชนนะคะ คือกับเด็ก ที่ ติดยาเสพติด กับ กลุ่มชุมชนหมู่บ้านที่ ติดเหล้าแต่ส่วนมากจะเป็น ยาเสพติดมากกว่าที่ไปพูดเนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนตัวเองไป ก็คือ เขาเข้าใจว่ามันคืออะไร ไม่ใช่แค่ว่าเขาเสพแล้วเป็นภัยต่อครอบครัวเขานะคำว่าสังคมที่บอกเป็นภัยต่อสังคมคืออะไรในความเป็นมนุษย์คือหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณหลุดคุณไปทำร้ายคุณเห็นอะไรใครคุณไปทำร้าย เนี่ยค่ะกฎของความเป็นมนุษย์มันทำไม่ได้ถึงแม้ว่ามัน จริงๆแล้วมนุษย์จะเป็นสัตว์ เดรัจฉานก็จริงจะเป็นความป่าเถื่อนก็จริงแต่เพราะว่าอยู่กันหมู่มากแล้วก็เป็นสังคมแบบนี้ไปแล้วในปัจจุบันเขาก็เลยต้องมีกฎขึ้นมา เนี่ยค่ะคือไม่ได้แล้วในความเป็นมนุษย์ สองถ้าในความ เป็นจิตวิญญาณในตามความเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น ถ้ามีของมึนเมาเนี่ย มันจะทำให้คุณจิตตก มันจะทำให้คุณจิตนิ่งบางคนจิตนิ่งบางคนจิตตกบางคนจิตฟุ้งนั่นแหละค่ะมันจะทำให้เกิดการเข้าแทรกแล้วก็ดูดพลังงานของคุณไปได้ นี่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่สร้างบุญหรือว่าเป็นคนในความเป็นมนุษย์คุณเป็นคนดี ถ้าคุณไปทำอย่างนี้มันจะเกิดการย้อนแย้งแล้วก็เกิดการที่ หลอกใช้จาก กลุ่ม ผู้ที่ต้องการใช้งาน ในความบาปเนี่ยค่ะจริงๆมันมีทั้งเชิงลึกแล้วก็มีทั้งชั้นต่ำ ถ้าเกิดว่าไม่อยากที่จะรู้อะไรจริงๆอย่าเลยค่ะ อย่าที่จะทำให้ตัวเองมึนเมาไม่ว่าอะไรก็ตามสำหรับแล้วก็สำหรับเรานะไอ้คำว่ามึนเมาของเราเนี่ย ไม่ดื่มแอลกอฮอล์เราก็เป็นนะ เพราะว่าบางทีเรา รับรู้ได้ถึงคนที่เขากำลังดื่มอยู่หรือว่าทำอยู่ หรือว่าใครที่เราเคยช่วยเหลือ แล้ว อยู่เขากลับไป ลองของแบบนั้นอีกเราจะรู้สึกได้ทันทีเลยเราจะมีอาการ แล้ว ก็เหมือนกับว่า เราจะทราบอะไรหมดว่าใครทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วอ่ะการทำแบบนี้ แล้วก็ผู้ที่ ในกฎของคำว่าศีลยังอยู่ในกฎของคำว่าศาสนา แล้วไปทำผิดแบบนี้ทำผิดศีลทั้งหมดเนี่ย ในชั้นต่ำจะคือบาป ค่ะแต่ถ้าในเชิงลึก ในชั้นสูง มันจะคือการ เป็นวงล้อเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เพียงแต่ว่ามันต้องแยกกันค่ะ มันต้องแยกกันทำ คุณไม่สามารถที่จะ อยู่ในความเป็น ศาสนาแล้วก็คุณมาทำแบบนั้นได้ ไม่สามารถค่ะยังไงก็ไม่สามารถเพราะว่ามันจะทำให้เกิดพลังงานลบแล้วก็มีปัญหากับสังคม ของมึนเมา มีผลมากเมื่อคุณเปิดจักระ แต่ถ้าสมมติว่าคุณเปิดจักระแล้วคุณไม่ใช่คนดีในการอนุมัติมันก็จะส่งผลให้คุณเนี่ย มีชีวิตในความเป็นมนุษย์ที่ต่ำลงต่ำลง ทำไมเขาถึงเรียก ว่าผียา ผีการพนันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเมื่อลงไปถึงชั้นมิติที่ต่ำต่อให้คุณไม่ตายคุณเป็นคนเนี่ยแต่เขาก็เรียกว่าผียาเข้าสิงผีการพนันเข้าสิงอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็เพราะว่า ตอนนั้นคุณได้ลงไปอยู่ในมิติชั้นต่ำแล้ว แล้วการเปิดจักระแบบนี้ มันต้องมีวิธีการใช้งาน มีวิธีการใช้งานจริงๆถึงจะทราบ อะไรก็ไม่เท่า จิตใจที่บริสุทธิ์จริงๆเมื่อมันละเอียดจริงๆคุณก็จะไปต่อได้แต่ถ้าคุณทำการเปิดจักระบอกให้นะการเปิดจักระเรื่องแบบนี้ที่ใช้สารเสพติดอย่างเงี้ย ต่างประเทศทำเยอะมากนะ ที่ไม่ใช่ประเทศไทยเนี่ยซึ่งประเทศไทยยังไม่รู้เพราะประเทศไทยไม่ค่อยจะรู้เรื่องแบบนี้แต่ว่าทาง ฝรั่งเนี่ยเขาจะ สงสัยว่าทำไม กลุ่มพวกเราถึงสามารถถอดจิตได้หรือว่ามีเซนส์มีสัมผัสมันเป็นเพราะอะไรแล้วเขาพอเขามาศึกษาเรียนรู้ว่าอะไรทำได้เขาก็จะใช้วิธีนั้นแต่จริงๆแล้วว่า เขาไม่สามารถที่จะเข้าฌานได้เหมือนเราเขาไม่สามารถที่จะเข้าเชิงลึกได้เหมือนเราเพราะว่า เขาทำด้วยความรู้สึกอยาก ซึ่งความอยากคืออารมณ์อยากรู้ว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่สามารถที่จะหลงเข้าได้มันไม่สามารถที่จะหลงพ้นได้ เนี่ยค่ะ เราอ่ะถ้าใครอยากที่จะ ให้เราช่วยเหลือเรื่อง หลานเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็ปรึกษาเราได้หน้าเฟซนะคะ เราไม่มีแชทส่วนตัวหรือว่า อาจจะตอบก็ได้ เนี่ยค่ะ จริงๆมันเป็นเรื่องที่อันตรายนะสำหรับความเป็นมนุษย์ ศีลทุกข้อ สำคัญ หมด แต่สำหรับเราอะมองว่าศีลข้อ4สำคัญที่สุด ศีลข้อ4สำคัญที่สุด เมื่อมันมึนเมาเข้าไปปุ๊บพอพูดอะไรออกไปคนก็จะหาว่าพูดเรื่องจริง สามารถทำร้ายร่างกายได้มาก สามารถฆ่าคนได้มีอารมณ์ฉุนเฉียวโกงได้อย่างนี้ค่ะ สามารถทำให้ผิดลูกผิดเมียได้ในกฎของศีลนะในกฎชั้น นี่คือชั้นต่ำนะคะถ้าเกิดว่าจุดเริ่มต้นจากนี้แต่คนส่วนมากที่คนที่ดื่มเนี่ย จะชอบพูดว่า เขาไม่ได้ไปทำร้ายใคร อะไรเงี้ยแต่จริงๆอะทำจริงๆอะทำร้ายในด้านของจิตวิญญาณด้านของความเชื่อ ซึ่งมันมีผลมากมีผลมากจริงๆนี่ก็ มานั่งตรงนี้แล้วนั่งตากแดดแล้วก็แบบคนก็มองเยอะมาก มองเยอะมากจ้ะ เราอะเขียนเรื่องนี้ไว้ตั้งนานแล้วก็เขียนไว้ครั้งหนึ่งแล้วค่ะ แล้วก็ คิดว่าจะเขียนอีกและครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่พูดเรื่องนี้พูดนะคะใช้คำพูดเนี่ย ว่ามันมีผลอะไรบ้างเปิดจักระเนี่ยคืออะไร เปิดจักระก็คือ เซนส์ชั้นสูง เซนส์ชั้นสูง ที่ไม่ใช่แค่รู้สึกว่าเอ๊ะรู้สึกอย่างนั้นเอ๊ะรู้สึกนี้ไม่ใช่แต่รู้ไปถึงความเป็นจริงในสิ่งที่ คนทั่วไปไม่รู้ รู้ถึง การสลับของข้อมูลว่า สิ่งที่เขียนไว้ อันไหนหลอกอันไหนจริง คืออาจทราบถึงขนาดนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่อันตรายระดับหนึ่งสำหรับความเป็นมนุษย์ นะคะ วันนี้พูดเท่านี้ก่อน คือแบบสภาพอะ แต่ก็ยังสวยอยู่แหละนะ ทะเลสวยมากเลยค่ะจริงๆทะเลสวยมาก ทะเลสวยมากแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์มาร้อนมากด้วย วันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย